สวัสดีค่ะพบกับครูธนภรจาก Easy Doing ค่ะ Welcome to my channel Easy Doing วันนี้เราจะมาทำกระทงจากใบไม้แล้วก็ดอกไม้กันค่ะ ดอกที่ใช้นะคะก็คือดอกปักษาสวรรค์ค่ะ หรือ Bird of Paradise นะคะ นี่เลยค่ะต้นเขานะคะ ดอกเขานะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ ต้นกล้วย ใบเตยด่าง ใบพระพรึงสีทอง ดอก Birds of Paradise หรือปักษาสวรรค์ ตะปูเข็ม แล้วก็พวกสเตปเปิลค่ะ ฐานกระทงมีขนาดกว้าง สิบเจ็ด เซน และส่วนสูงคือ สี่เซนครึ่งค่ะ ตัดดอกปักษาสวรรค์หรือ Birds of Paradise นะคะ ตัดออกจากกัน ใบพระพรึงสีทองเลือกเอาด้านปลายใบนะคะ ตัดความยาว สิบสี่ เซนค่ะ การม้วนกลีบนะคะ ก็คือทำเหมือนกรวยไอศครีมนะคะ ทำเป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บเลยค่ะ ที่สำคัญคือต้องให้ตรงปลายแหลมนะคะ ถึงจะสวยงามติดกลีบพระพรึงสีทองที่ตัวกระทง โดยใช้ตะปูเข็มนะคะ แล้วก็สับหว่างด้วยดอก Birds of Paradise นะคะ หรือปักษาสวรรค์นะคะ สีแดงตัดกับสีเหลือง สีสดมากค่ะวางสับหว่างกันไปจนกระทั่งหมดรอบของกระทงนะคะ ชั้นที่สองเราจะใช้ใบเตยด่างค่ะ ความยาวนะคะ สิบสี่ เซนเท่ากันค่ะ ก็ทำเป็นกรวยเหมือนกันค่ะ แล้วก็วางแถวชั้นที่สอง ที่สำคัญนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ซึ่งจะสวยงามนะคะ วางวนไปเรื่อยๆค่ะ สับวางไปนะคะ เมื่อครบรอบก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่มีในบ้านมีในท้องถิ่นมีในแถวแถวบ้านนะคะ ก็หามาใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ครูธนวรใช้ดอกสีม่วงนะคะ มะกะเร็ดสีม่วง ประดับดอกไม้ในช่องว่างของ กลีบ ปักเทียน ธูป แล้วก็ตกแต่งดอกไม้ตรงกลางที่ว่าง เพื่อความสวยงามนะคะ กระทงลอยแบบนี้นะคะทำง่ายมากเลยค่ะ หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Easy Doing หน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงาน Easy Doing ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอติดตามชมนะคะว่า พรุ่งนี้เราจะ ทำกระทงแบบไหนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.